ดึงหน้า ร้อยไหม ทำศัลยกรรม บอกตรงค่ะว่าใจยังไม่กล้าพอ เวลาใครถามนะคะว่าทำไมถึงหน้าเด็ก ก็ตอบไปสวยๆว่าสงสัยกินบุญเก่าอยู่ มีหลายช็อตค่ะที่พอรวมกลุ่มกันหลายๆคนแล้วถ่ายรูป คือตอนแรกเราก็กลัวว่าเราจะดูเป็นคุณแม่ดูเป็นคุณป้าดูเป็น เจ้ใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่า มันยังได้อยู่ เรายังดูเป็นเด็กที่ออฟฟิศได้เหมือนกัน ไม่ชอบใช้พูดจริงๆ รู้สึกว่าถ่ายปกติก็พอดีกว่า แล้วเราใช้ Photoshop ไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นก็ให้เขาเห็นว่าเราเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเจอตัวจริงแบบนี้ แต่ว่าโอ้โหตอนถ่ายรูปนี่แบบหน้าอีกแบบ close up อยู่เหรอคะ ไม่กลัว ป๊อกเป็นคนยิ้มเยอะ เป็นคนยิ้มตลอดเวลายิ้มตาสละอิ เพราะฉะนั้นเราจะไม่อยากให้ความรู้สึกว่าเรากลัวเรื่องริ้วรอยมาทำให้เราหมดความสุข หมดความสนุกไป ศึกษามานะคะว่ามันมีสิ่งที่เราต้องการอย่างตรงจุด เพราะว่าเป็นตัวที่มีเรตินอลค่อนข้างสูง ถ้าเราใช้เรตินอลไปช่วยกระตุ้นเนี่ย มันก็จะ เด้งกลับมาเหมือนเดิม คือธรรมดาเรากด บางคนอาจจะบุ๋มลงไปเลย แต่นี่กดแล้วมันยังเด้งอยู่ ก็เป็นป๊อกเด้ง ใช้ได้ <laughs> มันจะบอกว่าเป็นเคล็ดลับหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้บอก วันนี้มีโอกาสก็จะบอกซะเลยว่าใช้ซะ แล้วจะรู้ว่ามันดียังไง ท้าให้ใช้ค่ะ